คุณไปดูพี่นาโคราชแล้วกันบอสทุกคนเอวนี่แบบนางใส่เสื้อแบบโอ้โหดิฉันก็บอกว่าบอสไม่ต้องดูบอสฟังเสียงจากฉันนะคะ <laughs> แต่กะเดี๋ยวบอสจะน้ำลายหกใส่ฉันไงคะทุกคนบอสไม่ต้องบอสฟังเสียงเอานะเละอย่างเงี้ยนะคะทุกคนโอ้ยแบบว่าโอ้ยอย่าให้พูดมากนะคะ ตอนแรกนะพี่หนึ่งอันนี้ไอพี่นาขอเล่านิดนึงไม่ได้เหล่านะพี่นาพูดเรื่องจริงกินน้ำก่อน เนี่ยนะ ถ้าพี่นาเนี่ย ภายในเนี้ยถ้าขายไม่ได้นะพี่นาจะเลิกขาย โอ้ยกินมาไม่เห็นจะผอมเลย ไปบอกคนที่ซื้อมาด้วยนะ ไม่เห็นจะผอมเลยไหนบอกว่ากินแล้วจะผอมไงไม่เห็นจะผอมเลย โอ้ยไม่รู้อัดหมูไปกี่ตัวนะคะ กินสมุนไพรยังไม่ถึงกล่องสองกล่อง จะขอผอมหมูมันยังร้องอูดอูดอูดอยู่ในท้องอยู่เลยค่ะแล้วหมูมันก็แทรกซึมอยู่ใน ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่นะคะแล้วก็ไส้ตันของคุณอยู่แล้วคุณก็มาร้องขอให้ผอมให้ผอมให้ผอมเป็นไงทุกคนตอนนี้ พอได้ผอมนิดนึงว้ายเป็นไงทุกคนมาโชว์ใหญ่โชว์น้อยโชว์นิดโชว์แบบเป็นไงเป็นไงตอนแรกโวยวายโวยวายทุกคน ถ้าแม่เนี้ยจะเลิกขายแล้วไม่เอาแล้วนพเก้านี่ไม่เอาแล้ว ลงทุน300ทุกคนเล่นใหญ่มันลงทุน3 ล้านเลยนะคะลงทุน300 บาท เล่นใหญ่มากทุกคนไม่เอาแล้ว ขายไม่ได้ขายไม่เห็นได้เลยเลิกแล้ว ผอมก็ไม่เห็นผอมเลยดูที่ขายังใหญ่อยู่เลยตัวก็ยังอะไรอย่างเงี้ย โอ้แม่เจ้า ถ้าดูด้วยสังขารภายนอกแล้วคุณน่าจะกินหมูมาประมาณไม่ต่ำกว่า20 ตัวนะคะแล้วเป็นไงคะตอนนี้สวยมากทุกคนไปดูเองอย่าให้ฉันพูดเยอะนะคะเดี๋ยวจะเป็นการเคลมนี่ยังไม่ได้เคลมอะไรเลยนะคะ <laughs> เล่าสู่กันฟังตอนนี้เป็นไงเสียมากทุกคนใส่ชุดว่ายน้ำโอ้ยทุกคนยืนนี่แอคท่าเป็นไงพอไปนึกย้อนดินึกย้อนวันนั้นดิไม่เห็นจะผอมเลยไม่เห็นจะผอมเลยเนี่ยโอ้ยนึกถึงวันนั้นกับวันนี้นะคะ